จ้า <coughs> อยู่ๆเนาะค่ะ <coughs> หลวงปู่สุขเนาะค่ะ อ่า เพิ่นก็ได้ถามเนาะ ถามลูกศิษย์ อ่า ว่าสาวน้อยเป็นไผว่าซั่นเนาะ หลวงปู่สุขเกจิดังแห่งเมืองโคราช อ่า เพิ่นก็อยากรู้จัก อยากหยัง อ่า กับน้องอุ๋งอิ๋งจั่งซี้นะ เพิ่นซึ่งเพิ่นก็บ่เคยถามจักเที่ยเนาะ อ่า นี่ล่ะ อยู่ๆก็มาถามขึ้น อ่า มาถามขึ้นกับลูกศิษย์ อ่า ลูกศิษย์เพิ่นก็ได้บอกว่า อ่า คณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องอุ๋งอิ๋งอิหยังซี้นะ เป็นเพิ่นก็หลวงปู่เพิ่นก็บ่เคยรู้จักมาก่อน เพิ่นก็ได้ยิน อ่า แต่คน คนเว้าคนหยังอิหยังประมาณนี้ล่ะว่าค่ะ เดี๋ยวนี้ก็อยู่ๆเพิ่นก็มาถามขึ้น เอาฟังเด้อจ้ะว่าหลวงปู่ถามสาเหตุอิหยัง ถามแบบใด เป็นหยังจั่งถามหา อ่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงจั่งซี้นะ อยากให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ฟังนำกันนะคะ จะได้รู้ว่าเป็นสาเหตุจั่งใดมาจั่งใด เอ้า
ตอนตอนแรกครั้งแรกที่ว่าท่านท่านท่านไม่รู้จักหนูอุ๋งอิ๋งนะครับ ผมกับพี่ทรงมานั่งคุยกันเรื่องหนูอุ๋งอิ๋ง
คุยกันว่าเออเดี๋ยวอุ๋งอิ๋งจะมาเล่นที่นี่
เดี๋ยวอุ๋งจะมาเล่นที่นี่ท่านก็นั่งหลับตา
สาวน้อยเพชรบ้านแพงว่าสาวน้อยคือใคร
สาวน้อยคือใคร
อืม
เขาถาม
เออก็เลย
ถ้าเลยถ้าเกิดเขามาเล่นแถวนี้เขาจะแวะมาหาเราไหม
อืม
ก็เลยก็เลยถามพี่ทรงพี่ทรงลองถามพี่ยุทธดูไหมถ้าเกิดเขาจะว่างแวะมา ท่านไม่เคยไม่เคยถาม
อืม
จู่ๆท่านก็ถาม จู่ๆท่านก็ถามชื่ออย่างนั้นอ่ะสาวน้อยคือใคร
สาวน้อยคือใคร
อายุเท่าไหร่ก็ถามเงี้ย ก็ถามเขาบอกแต่สาวน้อยคือนักร้อง ท่านก็ฟังหลับตาฟัง ผมก็เลยคุย
หลับตาฟัง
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 หลับตานั่งหลับตาฟังแล้วท่านก็นั่ง
เพราะว่าปกติคัน หนูมาได้ก็ประมาณหกโมงแลงแหมหนูจ้ะหกโมงแลงเพราะว่าหนูน่ะสิเข้าตื่นประมาณห้าโมงแลงแหม
อืม อืม
ปกติว่าหนูตื่นปกติก็ห้าโมงแลง
เป็นบุญเป็นบุญนะครับที่ได้ที่ได้มา
อ๋อใช่
เป็นบุญนะครับที่ได้มา ท่านก็เป็นเกจิดังของที่นี่ ตอนวันท่านมาปูเสือมาปูอะไรรอเอง
จัดการเองหมดเลย
ปูเองเลยเหรอ
ปูเองครับ
จัดการเองหมดเลย
มาปูเองมารอเองรอเองปูเองเลยครับ
อืม รอแล้ววันนี้ก็ไม่จำวัดนะ
ไม่จำวัดก็นั่งรอนั่งรอ
รอ รอว่าจะมาไง
แต่ว่าเพิ่นร่างกายแข็งแรงบ่จ้ะ
แปดสิบกว่าแปดสิบแปดแล้ว
แปดสิบแปด บิณฑบาตเองทุกวันนะครับ
อืม เอาค่ะ เอาเห็นแล้วเนาะค่ะ อายุแปดสิบแปดได้อค่ะ หลวงปู่สุข
เล่นนิดนึง
เห็นไหมผมได้ไหนที่ไอ้ ขันโอ้ในขันในขัน ปีละซีตึง อาทิตย์ขมาแล้วก็ตาลูกหญิง กันชัย ครับ บอยเอก
ผู้ชายอันนี้ของผู้ชาย
หมอนอิง
พ่อเอกมา
ไปเอก เออฝากถือถือให้ด้วย
จ๋า เออจ้ะจ้ะจ้ะแม่
ทำบ้านใหม่นั่นใหม่เลย บ้านใหม่ บ้านใหม่ใกล้ซิใกล้เสร็จแล้ว
โอ้ยลอยฟ้าลอยเท้า สาธุ
รับมาลูกรับมาลูก รับมาลูก
ก็ได้ให้แต่ผู้บัญชาการภูธรภาคสาม
กอดกันลูกกอดกันแม่กอดกันก็โอ๊ก
จัดการภาคสาม
เป็นรายการผู้ต้องหาสามเลยนะฮะ
ได้ไปเป็นผู้บัญชาการภาคสอง คนตำรวจโท ประสงค์เห็นชอบรับผิดชอบ ได้ไป ผู้บัญชาการภูธรภาคสามภาคสอง แล้วก็ ลูกนี่ฮะ
รับได้เลยลูกรับได้เลยครับ
เออแต่แต่
เออเดี๋ยวให้ปูจัดให้จะได้ติดไปก็บ้านเลย
ไปรับไปรับเข็มจากพระราชทานจากสมเด็จพระเทพ ที่ให้ฉันช่วยเหลือสังคม โรงพยาบาล สามสี่ห้าแห่ง ก็เลยได้ไป
หลวงปู่คืออุ๋งอิงมีเมตตา
อาทิตย์ที่หมดแล้วก็ใช้ของไปก็บ้านเด้อ
เห็นแล้วเนาะค่ะเนาะ ว่าหลวงตาเว้าอีหยังกับน้องอุ๋งอิ๋งให้อีหยังกับน้องอุ๋งอิ๋งเพราะว่าเพิ่นรู้สึกว่า
คุยกันเรื่อง
อยากให้สิ่งดีๆกับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะเนาะ <coughs> นี่ละ คนมีบุญไปทางไหนก็มีแต่ คนเมตตาหลวง หลวงตาเพิ่นก็ประทาน รูปภาพให้
เออเดี๋ยวให้ปูจัดให้จะได้ติดไปก็บ้านเลย
อืมเห็นบ่ค่ะ
ตาจากสมเด็จพระเทพ
นู่น ได้รับเข็มจากพระเทพ
ไอ้
อ่า
ช่วยเหลือสังคม โรงพยาบาล
หลวงตานี่อายุต้องแปดสิบแปดแล้วนะคะเนาะ เพิ่นก็มาเว้ากับมาหาเนาะ เพิ่นก็อยากเห็นน้องอุ๋งอิ๋ง เพิ่นอยากให้สิ่งดีๆกับน้องอุ๋งอิ๋ง เพิ่นก็อยากให้ความเมตตา คือน้องอุ๋งอิ๋งนี่ก็คงเป็นแบบเนาะ เพิ่นเป็นคนมีบุญมีวาสนาจั่งว่านั่นล่ะเนาะค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดให้แบบหลวงตาก็ซึ่งบ่เคยรู้จักกันมาก่อน บ่เคยเห็นกันมาก่อน ก็อยากให้สิ่งดีๆกับน้องอุ๋งอิ๋ง อยากประทาน อ่า ของที่ระลึกหรืออิหยังที่เป็นสิริมงคลให้น้องอุ๋งอิ๋ง มอบให้น้องอุ๋งอิ๋ง ซึ่งเพิ่นนั่งหลับตา เพิ่นก็รู้แล้วว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นจั่งใด เป็นไผ อ่า ถึงมี อ่า ชื่อเสียงโด่งดังแบบนี้จั่งซี้นะ หลวงตาเพิ่นก็เลย <coughs> มอบภาพ มอบยันต์เพื่อให้น้องอุ๋งอิ๋งเอาไปติดไว้บ้านเนาะค่ะเนาะ บ้านหลังใหม่ว่าซั่นเพิ่นบอกว่ามันนี่เป็นสิริมงคล เรียกจะได้มีเงินมีทอง เรียกเงินเรียกทองเข้ามา เป็นมีเงินมีทองแบบร่ำรวยนะ อ่า เพิ่นว่าจั่งซี้หลวงตานะ เนาะ นี่ความเมตตาจากหลวงตาเนาะ ผู้เพิ่นมีญาณหยั่งรู้เนาะค่ะเนาะ นี่เห็นแล้วเนาะ ทุกคนก็สิเห็นแล้วเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งนี่เห็นบ่ค่ะ นี่ เห็นแล้วเนาะ นี่ นี่นะ ซึ่งเพิ่นก็บ่เคยรู้จักมาก่อน แค่ว่าอยากเห็นนั่งหลับตาก็อยากเห็น เพิ่นก็น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ไปกราบอีหลีนะคะเนาะ เอามื้อนี้ก็มีข่าวสารเว้าสู่แฟนคลับ เอฟ ซี ฟังส่ำนี้ล่ะค่ะ มื้อนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีจ้า